อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะครับ ขอ
ครับวันนี้มาตัดผมอินินนะครับ ตัดทรงผมอินินอินินเนี่ยผมยาวไวมากเลยตั้งแต่เกิดก็ไม่ได้ตัด ก็เลยว่าเออถึงเลิกงามยามดีเดือนเมษา ช่วงก่อนสงกรานต์ก็เลยมาเตรียมตัวกล้อนผมมีตากับยายมาช่วยกล้อน ตัดผมเป็นสิริมงคล แล้วก็เราเลือกทรงผม skinhead เพราะว่า มันจะได้สะดวกต่อการทำความสะอาด หัวเด็กเนี่ยตรงกระหม่อมเนี่ยมันชอบมีน้ำเหลืองมาเกาะเป็นก้อนๆนะครับทีนี้ ถ้าทำความสะอาดไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นเป็นขุยเป็นเกิดมันก็ดูเหมือนสกปรกอ่ะเหมือนเป็นรังแค ก็เลยว่าเออถ้าอย่างนี้ก็ เราก็น่าจะ ตัดเป็นทรงรองหวีได้อะไรเงี้ยก็เลยเลือกทรงรองหวีนะครับไอ้ทรงรองหวีนี่ก็คือการ วาง หวีในลักษณะแนวระนาบเดียวกับ กับรูปทรงศีรษะไปเรื่อยๆแล้วก็ยกขึ้นมานิดหน่อยเอาความสูงตามตามชอบ ถ้าปกติเนี่ยก็ก็ก็แล้วแต่ถ้าเป็นทรงนักเรียนก็อาจจะ จะจะไว้ยาวหน่อยแต่ทรงเด็ก ประมาณนี้เราก็ขึ้นมาสักประมาณสักเอ่อ สองสามเซนอะไรอย่างเงี้ยครับ ขึ้นมาแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไป ถ้าถ้าไล่ตอนที่เขาไม่ ไม่กำลังกินนมหรือทำกิจกรรมอย่างอื่นเนี่ยจะยากมากเลยเพราะว่าเด็กเขาจะรู้สึก ว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมโดยเฉพาะถ้าเป็นปัตเตอร์เลียนมันก็จะมีเสียงดังแครกๆเขาก็จะกลัวนะครับ แล้วเราก็เลยใช้กรรไกรค่อยๆไล่ เก็บไปนะครับไล่ จากหน้าไปหลังก็ต้องดูทิศทางผมด้วยนะครับ ผมไปทางไหน นะครับเราก็จะ สวนกลับไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ตัดนะครับ เพราะว่าถ้าเราลู่ไปทางที่เดียวทางเดียวกับผมมันก็จะไม่ดึงผมขึ้นมา มันจะยกผมไม่ได้แล้วก็จะตัดไม่ได้นะครับแบบอินดินตอนนี้อินดินกำลังกินนมอยู่ เราก็จะมีเวลาประมาณ สี่ห้า นาทีในการเก็บผมทุกอย่างครับแต่โชคดีที่เขา เพลินกับการกินนมแล้วมันการตัดตอนเช้าอากาศยังไม่ร้อนมากครับจริงๆเราไม่ได้เตรียมอะไรมากเตรียมกรรไกร ตัดกับกรรไกรซอยมาแล้วก็ปัตเตอร์เลียนอันหนึ่ง แต่ปัตเตอร์เลียนมันไม่คมก็เลย ท้ายสุดก็เก็บด้วยกรรไกรนะครับก็ได้ทรงผมใหม่ของเด็กๆที่พ่อแม่ก็ตัดได้นะครับใครๆก็ตัดได้อันนี้ทรงนี้เป็น skinhead อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ มั่นใจในความสะอาดได้นะครับแล้วก็ตัดได้เรื่อยๆด้วยนะครับลงทุนไม่ถึงร้อยบาทเองนะครับ จะลองไปตัดดูถ้าใครอยากตัดทรงผมทรงนี้ นะครับ นี่น้องอินก็ได้ทรงผมใหม่แล้ว เย็นสบาย ความงามก็ตาม สภาพนะครับแต่ว่าความสะอาดเนี่ย แน่นอนไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับลองไปทำดูนะครับใครอยากลองโอเคคลิปนี้เท่านี้นะครับ